ครับก็ ขอ แนะนำตัวนะครับว่า ผมก็ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบสอง ตำบลแม่จัน ก็ชื่อ นายจำนอง ภิระบัน เป็น ผู้หลวงบ้านนี่ก็ หมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ ในบ้านก็มีการ ชุมชนที่ยั่งยืนหรือ ตำบล หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบล ที่ ทางผู้นำคือมา จัด ครับในกิจการในหมู่บ้าน คือ คือในหมู่บ้าน มีการ ทำ อาหารหรือว่าทำ ผักสวนครัว
จะได้นะเจ้า
ครับก็ คือในชุมชนในหมู่บ้านก็มีผู้ที่ขาดรายได้ การที่ เงินทอง ที่จะมาจ่ายจ่าย ก็ บางคนก็มี รายได้น้อย ก็ต้องให้ ในหมู่บ้านเขาเนี่ยได้จัดการ ปลูกผักปลูกไม้ เอาไว้ กินเอาไว้จ่ายจ่ายเอาไว้ จ่ายหรือว่า ค้าขาย เอาไปส่งเพื่อผู้ที่กล้า ก็ได้จะได้มีรายได้ของ ในหมู่บ้านของแต่ละครัวเรือนนะครับ ครับก็ในหมู่บ้านก็ได้ส่งเสริมปลูก ผัก หลายชนิดสิบชนิด คือผัก ผักไผ่ผัก จะไข่ ผักดวนผักหยังก็เป็นผักกาดห้องที่เจ้าบ้านจะได้ ใจใจ กับใน ครัวเรือน ตอนนี้ก็ได้ขยาย ออกไปเป็นสามสิบชนิดครับ ที่ขยายไปก็คือ ออก ริมทาง ที่แต่ละ หลังคานะครับ ก็ขยายออกไป เพื่อที่จะได้ การปลูกคือมัน มีอาการ ใจ อาการครับก็ ของที่เจ้าบ้านปลูกผักปลูกอย่างก็เจ้าบ้านมีรายได้ การบ่ต้องบ่ได้ไปใช้จ่ายทางนอก อาหารที่ บ่ ป้องกัน พิษ บ่ได้ จ่ายยา พ่นยาเนาะคือการ การบ่ให้มี พิษการยา ก็คือ ในบ้านเราเนี่ยได้ช่วยกัน รักษา และก็สร้าง สิ่งรายได้ของครับในหมู่บ้าน เพื่อที่ จะให้หมู่บ้าน เกิดความเข้มแข็ง เกี่ยวกับ โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบล หมู่บ้านยั่งยืน เอามาฝากให้ เจ้าบ้าน มีความยั่งยืน แล้วก็จะได้ทำการ ดำเนินการต่อไป คือเข้มแข็งเหมือน ต่อไปนะครับ